สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ภกาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ